สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้มาแบบบ้านๆเลยนะฮะใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นจริงๆทำงานไปแล้ว3งานตั้งแต่ตอนเช้านะฮะเรียบร้อยแล้วเสร็จ พรุ่งนี้จะเข้าโรงงานใหญ่แล้ววันนี้เลยหยิบขิมประจำบ้านประจำมือของผมมาอวดกันเป็นขิมอายุประมาณ30ปีแล้วแล้วก็เป็นตัวที่ใช้เล่นประจำเลยแล้วก็เป็นตัวที่ช่างผู้นี้ทำเป็นตัวสุดท้ายแล้วก็เขียนลายแบบจีนเป็นตัวสุดท้ายเหมือนกัน เนี่ยบอกเลยว่าเป็นของ rare item เลยแต่ก็จะดูแปลกๆนิดนึงนะฮะยกให้ดูก่อน เดี๋ยวมาดูใกล้ชิด นี่ฮะ นี่ ขิมโป๊ยเซียนของ ดุริยบันนั่นเองแต่ตัวนี้ ไม่ได้ผ่านดุริยบันแต่อย่างใดแต่ช่างดุริยบันก็คือผมเรียกคุณอาไพฑูรย์คุณอาไพฑูรย์เนี่ย เป็นคนทำให้ผมกับมือเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีสเปคแบบไหนอย่างไร ภายนอกครับ ลายโป๊ยเซียนนั่นเอง ลายดั้งเดิมที่คนค้นหาความพิเศษก็คือตัวนี้เป็นช่างจีนแท้ๆของดุริยบันนี่แหละครับ เขียนให้ตอนนั้นแกอายุประมาณ90แล้วผมอายุประมาณ10กว่าๆ เขียนโดยที่ไม่มีอะไรบล็อกเลยนะเขียนมือสดๆเลย เรียกว่าตั้งใจเขียนให้เลยตอนนั้น ซึ่งแกเลิกเขียนให้กับดุริยบันมานานมากแล้วแต่ว่าเจ้าของโอ้ขอโทษไม่ใช่เจ้าของครับ ช่างที่ทำขิมดุริยบันเนี่ยคุณอาไพฑูรย์เนี่ยเขาส่งลูกมาเรียนกับผม3คนเลย เราก็เลยได้รับเป็นมรดกซึ่งหลายตัวมากๆนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษอย่างไรเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันครับ เปิดออกมาก็คือขิมผีเสื้อเลยครับมีนมเต้าขิม ยองคาดด้วยเฟ็ดทองเหลืองบางๆส่วนทรงทุกอย่างก็คือขิมผีเสื้อนั่นเอง หลักขิมครับ ยังเป็นแบบตอกอยู่ไม่ได้เป็นเกลียว ตอกลงไปตอกลงไปนี่ตอกจน ไม้แตก มันลึกลงไปเรื่อยลึกลงไปเรื่อยครับแต่นี่มันเป็นปกติของขิมนะ นี้สิ่งที่แปลกนั่นก็คือความยาวของตัวนี้ครับคุณพ่อผมสั่งให้ขยายขึ้นมาอีก คุณอาไพฑูรย์ก็เลยบอกว่าเอ๊ะขยายเพื่ออะไร เดี๋ยวผมจะเล่าแบบเห็นหน้าค่าตาก็แล้วกัน ที่คุณพ่อผมสั่งให้สเปคมันยาวขึ้นเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นเราเปิดชมรมแล้วเด็กเล่นสายทองเหลืองเนี่ยมันตีขาดบ่อยมากวันหนึ่งเป็นร้อยตัวเนี่ยขาดแค่ตัวละ1เส้นเนี่ยเรียกว่าไม่มีเวลาสอนแล้วนะเพราะงั้นการที่เราใส่สายสแตนเลส มันก็ป้องกันการขาดได้แต่พอเราใส่ปั๊บมันเกิดปัญหาก่อนก็คือว่าความตึงของมันเนี่ย ไม่ได้ ความตึงของมันทำให้เราเล่นแล้วรู้สึกว่ามันตีแล้วเหนื่อยขึ้นงั้นการที่เราทำให้ขิมยาวขึ้น เลนส์เสียงจะยาวขึ้น ความตึงนั่นเองครับมันจะตึงขึ้นด้วยดังนั้นการที่เราจะจูนเสียงสากลก็ยิ่งดีใหญ่เลยแต่ถ้าเราจูนไทยเดิมก็จะไม่ค่อยติดปัญหาในการตีแล้วเมื่อยนั่นเองงั้นขิมตัวนี้ก็เลยถูกยืดออกมาอีกเล็กน้อยครับเพื่อให้ใส่สายทองเหลืองแล้วเนี่ยตั้งเสียงไทยเดิมก็ยังเล่นได้แบบเต็มที่อยู่โดยที่สายไม่ขาดนั่นเองครับ มุดมาดูขิมกันหน่อยฮะ ด้วยความที่ตอนนั้นเนี่ยผมขึ้นโชว์เยอะนะครับครูชาญกับครูต่ายก็ชวนไปเล่นบ่อยๆขาตั้งสำคัญมาก เนี่ยเป็นการแบบเล่นยกลงมาได้เลยก็คือเหมือนขากับ คางหมูยุคนี้นั่นเองเนี่ยนะฮะ และเสร็จปุ๊บก็พับเก็บได้เลย ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่เชยๆแหละแต่ว่าตรงนี้มันก็เป็นส่วนสำคัญในการเล่นมากๆนะฮะก็มีทั้งสองข้างเหมือนกัน ก็ เดี๋ยวจะดูว่าเราจะทำแบบไหนผมไม่อยากทำแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันดูเทอะทะเกะกะผมอยากให้ขิมมันเพียวกว่านี้เนาะสำหรับรุ่นใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้เราจะหาหนทางกันใหม่ฮะ พอหยิบออกมาก็รู้สึกว่ามัน กลิ่นอดีตมันเตะจมูกขึ้นมาเลยนะสายตาเนี่ยเห็นปุ๊บมันนึกถึงสภาพแวดล้อมตอนนั้นเลยซึ่ง ขิมตัวนี้เป็นขิมที่ผมแบบใช้ประจำเลยตอนนั้นยังไม่มีขิมคางหมู ก็ทั้งเดี่ยวลาวแพนเดี่ยวมาย่อง นำไปสอบเข้านำไปโชว์เรียกว่าโอ้โหติดกันเป็นเหมือนเพื่อนกันจริงๆอ่ะเหมือนแฝดกันจริงๆแล้วก็คุ้นเคยมากๆแล้วรู้สึกชอบตัวนี้เป็นพิเศษด้วยที่คุณพ่อได้ออกแบบให้มันยาวขึ้นเราชอบเสียงของสายสแตนเลสด้วยซึ่งจริงๆมันแทบจะไม่แตกต่างอะไรกับสายทองเหลืองหรอกครับถ้าเราหันหลังฟังเนี่ยฟังไม่ออกหรอกแต่ว่ามันได้สัมผัสในการเล่นที่มันขึ้นเพราะเราไม่ต้องระแวงระวังว่าเฮ้ยเล่นแล้วสายมันจะขาดหรือเปล่าวะแล้วบวกกับ story ของ การเขียน ช่างของดุริยบรรณแท้ๆอาไปทูลนะครับที่แบบลงมือทำให้แล้วก็ไม่ใช่แค่ตัวนี้ตัวเดียวเดี๋ยวไว้จะพามาดูอีกกันแล้วกันที่เป็นสีๆอะไรอย่างเงี้ยนะก็เริ่มทำมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็ ทุกวันนี้ทุกตัวก็ยังอยู่ดีอยู่แต่ก็ไปตามสภาพของเขาเดี๋ยวไว้จะรื้อมาให้ดูเรื่อยๆครับแต่ตัวนี้เหมือนที่บอกจะไปเป็นต้นแบบ prototype ให้กับขิม ผีเสื้อที่เป็น modern ให้กับทุกคนใน5ตัวแรกนี้จะเริ่มลงมือทำเลยแล้วก็ พัฒนาอัปเกรดไปมากกว่านี้นะครับไม่ได้ลอกสเปคเดิมของผมของคุณพ่อแต่จะถูกการพัฒนาภายนอกและภายในอย่างเต็มสูบนะครับแล้วก็ไม้แอชที่เป็นไม้ใหม่ที่ผมสั่งมาเลยนี่แบบพรีเมียมสุดๆเลยก็ตอนนี้กำลังขนย้ายไปที่โรงงานของคุณสมชัยแล้วก็ ไว้ผมจะทำคลิป ให้ดูที่นู่นก็แล้วกันอ้าววันนี้ถือว่าเปิดตำนานให้ดู1ตัวนะฮะแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าพามาดูตัวไหนอีก ติดตามครับวันนี้ไปทำงานต่อก่อนสวัสดีครับ